ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการศิลปะ ROV EP1 เชิบเชิบเชิบรายการนี้คือรายการที่จะนำเอาศิลปะการวาดรูปแขนงต่างๆมาใช้ใน ROV เชิบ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 ขอให้สนุกนะทุกคนเชิบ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 
กูขอร้องอะไรมึงหยุดเต้นทีนี่อุบาทอุบาท
เฮ้ยสวัสดีทุกคนผมหยานนะครับและก็รายการนี้นำแสดงโดยผมเองจ้า
แจ๋วแฮะเป็นรายการเกี่ยวกับศิลปะใช่ไหมงั้นวาดรูปอัวให้หน่อยสิขอสวยๆเลยนะหยาน
โว้คุณพี่ยอนขอมาเองเลยเหรอครับโอเคครับเดี๋ยวจัดให้แป๊บหนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับคุณพี่ยอน
หยานมึงกวนตีนกูปะเนี่ย
เอ๊ะอะไรของพี่เนี่ยผมก็วาดสุดฝีมือเพื่อพี่เลยนะพี่เป็นพี่ชายสุดที่รักของผมเลยนะโดเสียใจว่ะ
ไอเด็กนรก
นี่น้องหยานช่วยวาดรูปพี่ให้หน่อยได้ไหมเอาแบบสวยๆเลยนะให้เหมือนตัวจริงที่สุดเลยได้ไหมเอาแบบสวยๆอ่ะ <coughs> ขอร้องละจ้าแหมพี่ฉีขอมาแบบนี้ผมก็จัดให้สิครับสักครู่นะพี่ฉี เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โหไอ้หยานไอ้เด็กนรก
งุยทำไมมันสวยขนาดนี้ล่ะขอบคุณน้องหยานมากๆนะคะเดี๋ยวพี่ให้จะ การตอบแทน thank you จ้า
กูเกลียดมึงไอ้เด็กนรก
นี่น้องหยานช่วยวาดรูปพี่สาวคนสวยให้หน่อยได้ไหมคะ ได้เลยครับพี่คริกซี่ผมจะจัดให้สุดฝีมือเลยครับสักครู่นะ เสร็จแล้วครับพี่คริกซี่เหมือนสุดๆไปเลย
ตัวบ้าอะไรวะน่ะ
อ๋อโอเคงั้นพี่จะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นกับรูปนี้ก็แล้วกันนะน้องหยานเหมือนที่พี่ไม่ได้สนใจน้องอ่ะ แหมแหมแหมแย่จังเลยนะครับแบบนี้ผมเสียใจแย่เลยสิก็เหมือนที่ผมไม่ได้สนใจพี่แต่แรกอยู่แล้วอ่ะเดินเข้ามาทำบ้าอะไรอ่ะ
โอ้โหไอ้นี่ก็ปากร้ายเอาเรื่องเว้ย
นี่พ่อหนุ่มน้อยวาดให้ฉันสักรูปสิโอ้โหตัวแม่ขอมาแบบนี้ก็จัดให้เลยสิครับสักครู่นะ ทาดาเสร็จแล้วครับผลงานชิ้นโบแดง ฉันชอบนะ
แล้วเปลหน้าไปนอนแห้งอะไรตรงนั้นวะน่ะ
ว้าวเจ้าหนูหยางฉันขอสักรูปสิ
โอเคจัดไปเดี๋ยวผมจัดให้แบบเท่ๆเลยครับ
โอ้เลิศ
เสร็จแล้วครับแบบเท่ๆจัดไป1 EA
ตู้หูโคตรเท่เลยแจ็ค
อีไอ้เจ้าพวกชาวไซย่าน่ารังเกียจ
นี่เจ้าหนูพี่ขอสักรูปหน่อยสิอ๋อรูปของพี่เหรอโอ้ผมวาดไว้ตั้งนานแล้ว นี่เลย โอ้โห เฮ้ย กระทืบเด็กนี่โทษหนักเปล่าวะ
เปิดเลยกูเอาด้วย แม่งวาดกูเป็นไก่